กลับมาแล้วงานคอมที่รอคอย Commart กลางปีนี้ Crazy Offer ช็อปสนั่น สี่ วันแบบไม่ต้องพัก อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ โน้ตบุ๊ก CPU Gen สิบสอง ที่หลายคนรอคอย เป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษ ลดราคาจากป้ายแบบลดแล้วยังลดได้อีก คอมเซ็ตสเปคจัดเต็ม ราคาน่าโดน มีขายเฉพาะในงานเท่านั้น อยากได้ gadget อุปกรณ์ gaming คีย์บอร์ด เมาส์ ลองได้ก่อนตัดสินใจซื้อ จอคอมมาครบทั้ง gaming และทำงาน สายจัดโต๊ะคอมต้องห้ามพลาด โปรแรงของแถมเพียบ ต่อรองได้ เช็คราคาอัปเดตหน้างาน กดโค้ดลดเพิ่มหลักพันจาก JD Central Shopee Lazada แค่จ่ายผ่านแอปก็รับของหน้างานกลับบ้านไปเลย แถมช็อปครบทุก สามพัน บาท ยังได้ร่วมลุ้นรางวัล Big Bonus จับแจกทุกวัน แล้วเจอกันที่งาน Commart Crazy Offer เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา เข้าฟรี ประตูเปิด สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มช็อปเพลินยาวๆไปเลย